เปิดไว้จังไหนครับเผือกเข้า
เปิดไว้หมื่นเก้า
หมื่นเก่าพี่น้องผู้น้อยงามงามสายเผือกใสสะอาดเลยพี่น้องเนาะเล็บแก้วเขาแก้วงามงามพี่น้องเนาะเบื้องหน้าตาพี่มีขวัญมงคลพร้อมเรียบร้อยขวัญสองทางเรียบร้อยเลยต้นโตดีแข้งขาดีสิบเก้าเพิ่นเปิดไว้เป็นตาต่อรองพี่น้องเนาะสูงอยู่ประมาณร้อยสามสิบบวกลบได้ได้โดยประมาณพี่น้องเนาะโอเคเลยพี่น้องเนาะเนี่ยเอาเป็นพอคอกพอขายพอพันคุ้มฝูงได้สายเผือกเพิ่นพี่น้องเนาะโอเคสิบเก้าเนาะอ่ะขออนุญาตเบอร์โทรเพิ่นเนี่ยมา ไปจังไดห้อยคมมื้อนี่มานบ่ บ่ว่าซั่นอ่ะมาเปิดชิปกับห้อยคมพี่น้องอ่ะสวัสดีครับพี่น้องบ้านสมหวังชาแนลพาพี่พาน้องมารับชมบรรยากาศการซื้อการขายควายตลาดนัดโคกระบือบ้านเชียงหวางอำเภอเมืองจังหวัดยโสธรเช้าวันนี้ก็ขายดีพี่น้องเนาะเหลือเท่านี้ละใกล้จะไหว้แล้วอันนี้เป็นควายห้อยคมมาชมราคาควายจากเสียคมอ่าบ้านร่องน้ำขุนตะการพืชผลอุบลราชธานีเพิ่นได้ผู้หนึ่งแม่หนึ่งมาพี่น้องเนาะอ่ะผู้ใดเข้ามารับชมแล้วอย่าลืมเด้อพี่น้องเนาะซอยกันกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้นำแน่พี่น้องเนาะอันนี้คือตัวแม่พี่น้องเนาะแม่กับหมื่นผู้กับหมื่นโอ้ตัวละหนึ่งหมื่นสีสันดีตนโตดีทั้งสองตัวพี่น้องเนาะอ่ะ ห้อยคมขออนุญาตเบอร์โทรบัตร ศูนย์หกห้า ศูนย์สามหนึ่ง ห้าสามหนึ่งสามผู้หมื่นแม่กับหมื่นโอเคเลยขอบคุณหลายๆมันครับผมเป็นตาเลี้ยงเอาไปเลี้ยงพี่น้องเนาะอ่ะนี่คือราคาควายเพิ่นพี่น้องเนาะเป็นตาเลี้ยงของเพิ่นอยู่พี่น้องเนาะอ่านี่ ราคาควายอ่ะ ห้อยเอบ่เห็นบ่เอ บ่ได้เห็นอยู่แม่นบ่ เอ้าไปเห็นอยู่ไสล่ะ โอ้เนี่ยนั่นอยู่แถวนั้นโอ้ใครอยู่ตอนละเห็นใส่ตัวไหนมันเสีย โอ้ พูดน่ะโอ้ตัวจุงเอ้ามันตัวใหญ่ตัว หกพัน เนาะ ว่าตัวใหญ่เอ้ากลุ่มนี้เท่าไหร่บัดหรือได้ขายเบิดแล้วกลุ่มนี้ โอ้ซุ่มนี่ได้ขายเบิดแล้วพี่น้องกลุ่มนี้เอาตู้หรูเขาก็ได้ขายแล้วบ่ โอ้ตู้หรูก็ได้ขายไปแล้วตู้หรูไปแล้วพี่น้อง โอ้แม่ลูกตู้หรูไปเท่าไหร่ ไปแล้วตู้หรูหน่อยไปแล้วพี่น้องเนาะไปแล้วแม่ลูกงามๆของตู้หรูเพิ่นอ่ะของเสียนันเพิ่นพี่น้องเนาะเพิ่นขายไปแล้วอันนี้คือ การซื้อการขายบรรยากาศเนาะพี่น้องเนาะบรรยากาศด้วยเปิดราคาด้วยเนาะพี่น้องเนาะเห็นเผือกตัวหนึ่งผมว่าสิย่างไปเหมือนกันเนาะพี่น้องเนาะอ่ะ ว่าสิย่างไปหาสายเผือกเพิ่นกำลังต่อรองกันผมก็เลยหลีกมาทางพี่จักน้อยพี่น้องเนาะสายเผือกงามๆเพิ่นพี่น้องนะสายเผือกเพิ่นกำลังต่อรองกัน ย่างไปเบิ่งพี่น้องเนาะไปเบิ่งบรรยากาศการต่อรอง มาแล้วบ่เฮา ได้กินน้ำได้กินน้ำเย็นล่ะ <laughs> เล่มแล้วอาจารย์เพิ่นว่ามาเบิ่งสายเผือกเพิ่นกำลังต่อรองพี่น้องเนาะ ผู้น้อยเด้อเนาะนี่เนาะ งามเนาะขออนุญาตถ่ายทำนำเด้อครับผมเพิ่นกำลังต่อรองบ่
บ่ครับ
โอ้ผู้น้อยเด้อเนาะครับเนาะ
ผู้น้อย
เปิดไว้จังไหนครับเผือกเข้า
เปิดไว้หมื่นเก้า
หมื่นเก้าพี่น้องผู้น้อยงามงามสายเผือกใสสะอาดเลยพี่น้องเนาะ เล็บแก้วเขาแก้วงามงามพี่น้องเนาะเบื้องหน้าตาพี่มีขวัญมงคลพร้อมเรียบร้อยขวัญสองทางเรียบร้อยเลยต้นโตดีแข้งขาดีสิบเก้าเพิ่นเปิดไว้เป็นตาต่อรองพี่น้องเนาะสูงอยู่ประมาณร้อยสามสิบบวกลบได้ได้โดยประมาณพี่น้องเนาะโอเคเลยพี่น้องเนาะเนี่ยเอาเป็นพอขอกพอขายพอพันคุ้มฝูงได้สายเผือกเพิ่นพี่น้องเนาะโอเคสิบเก้าเนาะอ่ะขออนุญาตเบอร์โทรเพิ่นเนี่ย
ศูนย์แปดหนึ่ง
ศูนย์แปดหนึ่ง
ศูนย์เจ็ดศูนย์
ศูนย์เจ็ดศูนย์
สี่แปดหกเก้า
สี่แปดหกเก้าเด้อพี่น้องเอาเผือกไปเขาคอเขาฟาร์มไปไปพอคอกพอขายพอคุ้มฝูงสายเผือกได้ขอบคุณหลายๆหมันครับผมงามของเพิ่นอยู่ห้างดีแข้งขาดีรับประกันทุกตำหนิเพิ่นว่าเนาะอ่ะ แซ่บบ่ <laughs> กินไอติมแซ่บแซ่บอ่ะไปเบิ่งทางบ้านเอ้าพ่อใหญ่แตะเป็นจังไดเนาะพ่อใหญ่แตะทางพุ่นพี่น้องพ่อใหญ่แตะหมานแล้วบ่ทางพุ่นอ่ะมาทางห้อยผูก่อน มาทางห้อยผูก่อน ได้ปนหรือได้ลาบ
ได้ได้ได้ปนครับ
โอ้ได้ปนว่าท่านห้อยปูได้ปนมื้อนี้
ปนอยู่
ครับเบิดแล้วเรียบร้อย
เบิดแล้ว
โอ้เบิดภารกิจแล้วสำหรับวันนี้
คัดถ่ายคัดถ่าย
เอ้า อ่ะเสียเมื่อบ่นี่
บ่แล้วขายแล้ว
โอ้ขายแล้ว
สุดท้าย
เอามาเบิ่งกันนะเพิ่นขายไปแล้วเด้พี่น้องนี่เพิ่นขายไปจังได
รายละ หกพัน ครับ
อืมพี่น้องเพิ่นขายเป็น หกพัน ซื่อๆเด้พี่น้องเพิ่นขายไปเท่ากันเลยเพราะว่าเพิ่นถัวใส่กันเนาะรายละ หกพัน โอ้เฉลี่ยใส่กันเลยรายละ หกพัน เพิ่นขายไปแล้วพี่น้องนี่คือ ห้อยปูจากดอนเพิงสีของไม้เพิ่นขายไปได้ชุดสุดท้าย
เป็นรายละ
ได้กำไรตัวละ สองพัน เพิ่นเด้พี่น้อง อันนี้อันนี้เว้าเว้าให้แม่บ้านเพิ่นอนุญาตเอาเงิน ใส่เจ้ายุดใส่เพิ่นสิว่า
สอกหาบริทา
ค่อยได้ยินว่า สองพัน เอามาเพิ่นสิว่าเพิ่นสิสองหาเว้าเล่นเว้าเล่นพี่น้อง ตัวละ หกพัน เด้อเพิ่นขายไปแล้วพี่น้องได้เล็กได้น้อยพอได้ปนเพิ่นว่าเนาะอ่าได้ซ้ำนึงเก่า ตัวนี้ก็ได้ขายแล้วบ่ เพิ่นขายไปแล้วบ่ หรือเพิ่นยังอยู่นี่
ยังเพิ่นขาย
โอ้ขายสีสีสีแล้วเพิ่นว่าแต้มสีแล้วอ่ะมันหมานเด้อหอยปูเด้อ ลบหรือเป็นยังคือเก่านี่ เพิ่นได้ขายหรือดิหรือลบ นี่ แม่นว่าเพิ่นลบบ่นี่ เพิ่นลบเนาะพี่น้องเนาะอ่ะเพิ่นลบสีแต่ว่าบ่ฮู้ว่า เพิ่นขายกันจังใดเอามาเบิ่งแม่ลูกทางพี่พี่น้องเนาะขออนุญาตครับ แม่ลูกกันบ่ครับ ของหอยฟางพี่น้องเนาะเหลือแม่ลูกเพิ่นมาอยู่บ่หอยฟาง
ไปส่งลูกไปโรงเรียน
โอ้ติดภารกิจคือกันเลยผมก็ส่งหลานแล้วจังมาจังว่าสาย โอ้ยหอยฟางกับติดภารกิจแม่ลูกเท่าใด สิบหกสองตัวห้องได้นี่ สองตัวนี่พี่น้องสิบหกนี่พี่น้องเนาะลูกตัวแม่พร้อมเรียบร้อยอย่างดีลูกกับตัวแม่แม่กับตัวแม่เพิ่นว่าสิบหกเพิ่นเปิดไว้พี่น้องเนาะโอ้ราคา ควายของหอยฟางเพิ่นพี่น้องจากมหาชนะชัยนี่คือราคาควายเพิ่นเปิดไว้ให้ต่อรอง เหลือคมเดียวซะบ่ โอ้ส้มหมุนกับแม่นอีกโอ้หลายอยู่ตัวนี้ โอ้ คือบ่มาขาย <laughs> โอ้มาถามกลับไปแม่นเบิดเลย หอยฟางไปเลยตัวเผือกเท่าไหร่ตัวเผือกนั่น
ตัวเพียงว่าเก้าสิบเจ็ดร้อย
โอ้บ่ถึงหมื่น โอ้เผือกน้อยเก้าสิบเจ็ดร้อยเด้พี่น้องบ่ถึงหมื่นเพิ่นว่าพี่น้องเนาะ โอ้ควายเพิ่นเหลือหลายอยู่พี่น้องเนาะ เสียดายเพิ่นเพิ่นให้เบอร์โทรได้อยู่บ่ อ้าวขออนุญาตเบอร์โทรไว้เนี่ย
เบอร์โทรห้อยฟางกันแล้ว
จื้อบ่ได้บาดนี้ห้อยฟางจื้อบ่ได้คือกันเอาเบอร์โทรเจ้าก็ได้
เบอร์โทรผม บ่มีบุญ
โอ้บ่มีว่าซั่นเพิ่นว่าโอ้เสียดาย
กับหลานบุญมันเอาไปใส่เบิด
โอ้ยเสียดายเสียดายเสียดายบ่มีเบอร์โทรควายเพิ่นหลายเด้พี่น้องควายเพิ่นน่าซื้อนำคันบักเผือกน้อยบ่พอมื้อนี่โอ้เป็นตาซื้อกันพี่น้อง โอ้ยเออน้ำหอยฟางเดี๋ยวผมสิหาให้หาหอยฟางมีอยู่มีอยู่แต่ว่าบ่ได้มันบ่ได้โชว์อ้าวขอบคุณหลายๆหมานเด้อควายเพิ่นเหลือหลายของหอยฟางแม่นเบิดพี่น้องเนาะผู้ใดมีเบอร์หอยฟางก็โทรไปเบิ่งพี่น้องเนาะ มีเบอร์อะไรพี่น้องนะนะตัวนั้น เก้าพัน ซื่อๆพี่น้องเนาะตัวนั้น เก้าพัน เป็นตาซื้อของเพิ่นอยู่ อ่ะ เมื่อหันเลี้ยวเห็น เลี้ยวเห็นอ่า พอแตะจักไปใส่พอแตะ มานแล้วบ่เฮา มานแล้วโอ้เพิ่นมานแล้วอ่ะ มื้อนี้ได้ขายดีบ่เฮา พอได้เนาะมันฮ้อนเนาะมันเริ่มฮ้อนแล้วได้ขายดีไอติมอร่อยต้อง ต้องหยังล่ะคือบ่มีซื้อไอติมนำ <laughs> พอพอหยัง พอรัก
บ้านสว่าง
บ้านสว่างเชียงหวางเฮาเด้อพี่น้องผู้ใดอยากไอติมแซ่บๆไอติมอันนี้เขาเรียกว่าไอติมกะทิสดเนาะไอติมกะทิสดแซ่บๆพี่น้องมีทั้งจอกมีทั้งขนมปังโอเคมีทั้งถ้วยโอเคเลยครับผมมันหมาเด้อครับเด้อครับผมพอลาจากเชียงหวางอ้าวพอแตะเฮ็ดหยัง พอแตะ
แล้วไปถามหมู่
ขายเบิดแล้ว
ครับแล้วบ่ได้ไปเอาเงินมาบางหัน
บู๊ยสุดยอดสุดยอดได้หลายบ่
เบิดแล้วข่อย ข่อยสี่ห้าโต
โอ้ได้สี่ห้าตัวมันนี่เล่มเล่มได้พ่อได้เล่มเนาะ
เล่ม ก็บ่มาก็บ่ได้กินแล้วหากิน้หาอยากเนาะอาจารย์เนาะ
พ่อได้เล่มโอ อะ โอ้ย ของ พ่อบุดีเหลือจากตัวพ่อบุดี หมื่นหกพันห้าเอาขอเบอร์โทรพ่อแต่ไว้ก่อนเนี่ย
ศูนย์แปดหก
ศูนย์แปดหก
สองห้าเจ็ด
สองห้าเจ็ด
แปดสี่หนึ่งสาม
แปดสี่หนึ่งสามพอแตะควายหน่อยควายถือควายงามบ้านสะพือตะการพืชผลบุรีราชธานีก็สิขอเบอร์โทรไว้นี่ถ้าเขาโทรมานี่อ้าว สองตัวเท่าไหร่ก่อน
หกพันห้า
หนึ่งหมื่นหกพันห้าแม่ลูกลูกโตโตแม่บ่ ลูกโตแม่พร้อมหมื่นหกพันห้าร้อยเด้อพี่น้องแม่ลูกของพ่อบุตรดีเพิ่นสูงอยู่ประมาณร้อยสามสิบบวกลบได้เลยแม่เพิ่นพี่น้องเนาะโอเคเลยตัวน้อยล่ะ เจ็ดพันซื่อๆโอ้มาเบิ่งควายเจ็ดพันพี่น้องเนาะควายสูมือคือเป็นจังซี่เหรอ
ว่าราคามันตก
โอ้เจ็ดพันซื่อๆเพิ่นว่าพี่น้องเนาะควายหน่อยตัวนี้พี่น้องเนาะ โอ้เนาะราคาน่าซื้อเอาไปต่อยอดเอาไปเลี้ยงพี่น้องเนาะมันจอยอยู่พี่น้องเนาะมันจอยอยู่พี่น้องเนาะมันยังจอยอยู่โอเคเลยเจ็ดพันห้าร้อยตัวนั้นหนึ่งหมื่นหกสองตัวแม่ลูกโทรมาเบอร์พอแตะได้เลยพี่น้องมือหันขอเบอร์พอแตะเพิ่นไหวแล้วพี่น้องเนาะ
เออ
นี่แม่ลูกลูกเพิ่นพี่น้องเนาะ ตัวนั้นก็แม่นซะบ่โอ้ตัวพุ่นตัวพุ่น
ขายบ่ได้ละขายบ่ได้
โอ้บักผู้น้อยคืองามแต่บักผู้น้อยตัวนั้นเขาอยากได้เท่าไหร่ตัวนั้นหนึ่งหมื่นหนึ่งพันห้าร้อยโอ้หนึ่งหมื่นหนึ่งพันห้าร้อยหนึ่งหมื่นหนึ่งพันห้าร้อย
บอกไม่ลูกบอกไม่
<laughs> โอ้ต่อเจ็ดพัน <laughs> เจ็ดพันเพิ่นว่า <laughs> อ่ะขอบคุณหลายๆเด้อพ่อบุญดีเด้อครับผมอ่ะนี่คือบรรยากาศการซื้อการขายควายตลาดนัดโคกระบือบ้านเชียงหวางอำเภอเมืองจังหวัดยโสธรเนาะพี่น้องเนาะอ่ะเบิ่งลืมไปแซวพอเขียวอ่ะพอเขียวห้อยห้อยอ่าพอยอดพอยอดเพิ่นเหลือควายแขะบ่นี่พอยอดเนาะของพอยอดเบิดนี่พี่น้องนี่ของพอยอดเบิดน้อยตัวนี้หกห้าบ่ตัวนี้แค่น้อยเด้อนี่แค่น้อยก็หกห้าซะบ่โอ้แค่น้อยแม่สาวแค่น้อยแคระควายแคระสวยอยู่ครับติดภารกิจเบิดแล้วมาแล้วบุ้ยพ่อได้ขายพ่อได้ขายโอเคยังอีกนัดหนึ่งยังอีกนัดหนึ่งโอเคพอเวทเพิ่นควายแคระสายแคระปานแมงข้ามโอเคเนาะอันนี้ของพอยอดเด้พี่น้องเดี๋ยวสิไปหาพอยอดเพิ่นคุยอยู่พุ่นตัวละ หกพันห้าร้อย เพิ่นว่าโอเคเดี๋ยวสิย่างไปหาเพิ่นเพิ่นคุยว่าว่าอยู่ทางพุ่นมีถ้วยหน่อยเพิ่นผูกไว้พี่น้องเนาะของเสียยอดเพิ่นพี่น้องเนาะนี่ก็น้อยนี่ก็น้อยนี่ก็น้อยเดี๋ยวไปถามเพิ่นว่าเพิ่นเหลือหลายตัวบ่อันนี้มูลามูลาแม่พันธุ์มูลาพี่น้องเนาะแม่พันธุ์มูลาแม่ลูกสักตัวนี่พี่น้องเนาะของผู้ใดแม่ลูกนี่ฮะ
จังหวะที่ไร
โอ้เพิ่นผูกไว้เป็นมูลาสองตัวแม่ลูกเนาะพี่น้องเนาะ
สองหลังกูบ่ชอบอยู่ไปโดยข้ามักหนาไม่ไม่เลยละไอ้ไอ้ชักล้มซ้ำแบบนะกูก็ปล่อยเมียมึงหมดเลยว่าเถอะบ้านนี้ง้อล้มทับกันบ้านน่ะ
อืม มาแล้วบ่
บ่ได้ของ
โอ้บ่ได้มาเลาะโอ้โอ้
กันหางัวหน่อยให้เขา
โอ้
ไม่ไงกัน
อันเท่าเหลือหลายบ่พอยอด
มันก็ขาย
อันซุ่มน้อยๆนั่นจังไดก็ทายแล้วเด้ตัวน้อยสิมาขอเบอร์โทรพอยอดตัวละเท่าใดก็
ครับ ตัวละห้าพันกว่าสี่พันกว่ามีเบิด
โอ้มีเบิดทุกขนาดพอยอดเพิ่นเหลือเท่านี้แหละเพิ่นว่าพี่น้องเนาะตัวนี้เท่าใดนี่
สามพันห้า
สามพันห้าร้อย แม่สาวน้อย
ห้าพันห้า
ห้าพันห้าร้อย
ห้าพันห้า
ห้าพันห้าร้อย
ห้า
ห้าพันห้าทอกันเบิดพี่น้องของพอยอดผู้ใดอยากเลี้ยงควายมาโทรหาพอยอดได้เลยพี่น้องได้ทุกขนาดได้ทุกรูปแบบได้ทุกอย่างอันนี้คือควายพอยอดได้พี่น้องเนาะนาเลี้ยงนาสนใจอ่ะขออนุญาตเบอร์โทรพอยอดไว้
ศูนย์เจ็ดเจ็ด
ศูนย์แปดเจ็ด
หกสี่สอง
หกสี่สอง
หกแปดเก้าศูนย์
หกแปดเก้าศูนย์เด้อโทรหาพอยอดได้ควายไปเลี้ยงทุกขนาด
ครับผม การช่วยแพร่บาดงานหายโรคขายก็มาเบี่ยงเลือดหัวเป็นไงเลยนี่มาสอง
อีหยังล่ะนี่ ปาดหอมโอ้ดอกหอม
อาจารย์ จะหวางกันคือ
ใส่ก่อน
เอาเมียทำไง
ว้ายขอบคุณหลายๆขอบคุณหลายๆพอยอด
บอสเสียไปไปรถแหม่
เฮ้ย
น้องเขามาฝาก
ผู้ใดเอามาฝาก
น้อง
ปาดอีหลีบ่
เออให้อาจารย์เนี่ย
โอ้ ยพอยอดโอ้เบิ่งสิโฆษณา
ดีแม่ทุกคน
ปาดพอยอดเพิ่นให้ดอกหอม
น้องน้อง
มาจากซี่เกตเนาะ
ครับ
เพิ่นเอามาฝากพอยอดพอยอดฝากต่อขอบคุณหลายหลายเด้อ
ไอ้ก็เงาะ
กะกะให้หลายโพดเว้ยพอยอด <laughs> โอเคขอบคุณหลายๆเด้อพอยอดเพิ่นให้ดอกหอมเนี่ยเฮียแล้วอันนึง
เอาง่ายเท่าไหร่
บ่มีมือบ่มีมือเอาเอาเนี่ยเอาเนี่ยมันมันมันหล่นมือผม
อืม
มันหล่นมือผมเอาเอาโลดพอยอดตัวนี้มันหล่นเอาโอ้ให้แล้วเนาะโอเคโอ้ยขอบคุณหลายๆขอบคุณหลายๆพอยอดเพิ่นให้ดอกแก้วอ้าวเฮียอีกแล้วพอยอดเอ้ย
ไปแล้วบอก
มันหล่นมือเอาใส่ของพอยอดเลยขอบคุณหลายๆครับผม
จำเอาหน่อยๆ
โอเคเอาเอามือหนึ่งก็ได้เนาะโอเคโอ้พอยอดหมานหมานเด้อพอยอดเด้อ โอ้ได้ได้ดอกหอมแล้วพอพอพูดดี อ้าวผมบ่มีแนวใส่ละสิหาใส่น้อใส่หวัน หาถุงใส่ใส่น้อบาดนี้เนาะ <laughs> อ่ะ โอ้ย พอยอดเอาพักหอมให้พี่น้องเนาะเอาประมาณนี้ก่อนในคลิปนี้พี่น้องเนาะฝากพี่ฝากน้องซอยกันกดไลค์กดแชร์กดติดตามนั่นเด้อพี่น้องเนาะขอให้พี่น้องเกษตรกรผู้เลี้ยงวัวเลี้ยงควายแฟนคลับแฟนเพจบ้านสว่างแชนแนลจะมีแต่ความสุขความเจริญห่างไกลจากโรคภัยไข้เจ็บต่างๆร่ำรวยรวยเบิดหนีเบิดสินน้ำกันสวัสดีครับ